ที่ถือไม้นะเขาเจ้าหน้าที่ เขาจะได้เงินได้ทิปจากคณะคนไทยก็ตรงนี้แหละ บางคนก็มาเวียนเทียนขอให้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ เกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้มีอำนาจ
ยืนค่ะ ยืนขออันนี้จ้ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะทางนี้ก่อนหนึ่งสอง
นี่คือสถานที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ คัณฑามพฤกษ์ก่อนสมัยก่อนเรียกว่าคัณฑามพฤกษ์ บางคนเรียกว่า
ค่ะ ขอโทษค่ะบังไหมเอ่ย
นี่คณะชาวไทย
หนึ่งสอง อ่ะพี่โน่
โอ้ตรงนี้เย็นจังเลย ตรงนี้เย็นจังเลยเย็นเจี๊ยบ
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะไม่ไปหรือหมดเลยก็ว่างแล้วค่ะ
หนึ่ง สอง พอดีค่ะ
เอาแจ็คไหม จะได้เดี๋ยวเอากล้องออก